ไปไรมาแท้เลขนี่เอางวดนี้ล่ะ
งวดนี้แล้วบ่ครับ
ครับปีใหม่เลยเด้อ
ครับ เอาสวัสดีครับสร้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับท่านผู้ชมครับพา เอฟ ซี มาฟังน้ำกัน ช่างทำห้องน้ำวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้เป็นจังไดฝันดีบ่นะครับ งวดเขาก็เขา
ครับ
งวดหลุดก็หลุดนะสร้างเนาะ
ครับครับมันธรรมดาครับ
เออ
มีเข้ามีหลุดนะคะ
เอฟ ซีก็บอกมาหาอยู่นะครับ ว่าช่างเพิ่นฝันหรือยังนะพี่น้องบ่าวเฒ่าก็รอรอจนว่าให้เพิ่นฝันดีๆพุ่นละนะครับให้เพิ่นฝันดีๆ จังมาหาเพิ่น อันนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก แล้ว
ครับ
ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วครับผมใกล้แล้วนะครับ งวดนี้ก็วันที่ สามสิบ ธันวาคม นะครับยี่สิบหก แล้วเลขบ่กี่มือ เอา มาฟังน้ำกันสร้างฝันไป
ฝันแล้วครับ
ครับผม
ฝันงวดวันพระก้อนนั้นผมฝันเห็นอยู่หม่องพระประธานนั่น
ครับ
ฝันเห็นเลขเก้าหกมันลอยอยู่ครับ
ครับผม
มันลอยกลับไปกลับมาอยู่แว่งแว่งแว่งอยู่
อืม อ่า
ไปเห็นแวบเดียวนึงนะ
ครับ
แต่ว่าฝันเมื่อคืนน่ะมาฝันอยู่ข้างหน้าพี่
ครับผม
ผมจะย่างมาข้างหน้าทั้งพี่
ข้างหน้าได้ข้างหน้าวัดทั้งพี่
ผม ขับทั้งพี่ครับผมเลยขับรถมาทั้งพี่ผมฝันว่า
ครับ อืม
เขาสิจัดงานแต่งอหย่างเขาเนี่ยแหละ
ครับ
ก็มีพระอยู่องค์นึงยืนเบิ่ง
ครับผม
เขาสิจัดงานแต่งเขา
อืม
ครับว่าแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเด้
ครับ
ค่ะ
บ่แม่น
อืม
ผู้อื่นได้ผู้ ผู้ผู้ชายน่ะเป็นผู้เฒ่าอยู่แต่มันมีเด็กน้อยสิบสี่สิบห้านี่บ่
ครับ ครับผม
มันปัดบ่ให้ผู้ชายนั่นเข้าไปในวงกลมนั้น
ครับ
ว่าเจ้าถ่ายอยู่นี่มันจะขีดวงกลมไว้นะมันก็กระโดดเข้าไป มันก็ไปกดปุ่มแล้วน้ำมันพุ่งขึ้น
ครับ
เด็กน้อยนั่นนะ
อืม
ผมก็ยืนเบิ่งกับพระอยู่
ครับ
แต่มันก็บ่เห็นตัวเลขดอกครับแต่ว่าผมตีให้อยู่
ตีให้โยนบ่
ครับ
คือว่ามาทั้งนาวัดพี่
ครับมาทั้งนี้แหละเขาจะจัดงานแต่งเขาเนี่ยแหละ
อ่า อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ครับมื้อคืนนี่
เป็นคือเขาจะจัดงานแต่ง
ครับ
โอ
แต่ว่าเขาผู้ให้ผู้ชายนี่เข้าไปทั้งเจ้าบ่าวเนี่ยเข้าไปในวงกลมนั่น
้ ครับ ครับ
แต่ผู้หญิงเด็กน้อยน่ะมันเข้าไปกวน
เอ้า มีเป็นวงกลมบ่เขาเห็นเป็นวงกลมไหมบ่
ครับ ครับ
อืม
เขาจะเปิดไฟเป็นแสงสีไว้นะวงกลมแต่ว่าบ่ให้ผู้ชายเข้าไป
ครับ อืม
ผมก็แปลกแล้วผมก็ยืนเบิ่งกับพระอยู่
ครับผม
แต่ว่าให้เด็กน้อยเข้าไปได้
ครับ
ค่ะ
ผู้หญิงกระโดดเข้าไปหมู่เจ้าบ่ต้องเข้ามาว่าซั่น
โอ
ครับ
้
มันก็เข้าไปเปิดไฟอิหยังก็กดปุ๊บก็มีน้ำอ้อมอ้อมไปเลยครับ
เป็นน้ำ พุ่งขึ้นอ้อมอ
อ้อมไปเลืยคือสปริงเกอร์เขานี่แหละมันอ้อมไปเลยเป็นแสงอยู่เอ้า
ม ครับ อืม ครับผม
ผมก็ยืนเบิ่งอยู่ตั้งดน
อืม
ผมก็เลยแปลเลขไว้ผมก็เขียนไว้อยู่ครับ
เขียนไว้แล้ว
ครับ ผมเขียนไว้อยู่ครับ
<laughs> อ่า
นี่ครับ
โอ้ เอาท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกัน
ผมเขียนไว้ซำนี้แหละ
ไอ้เก้าหกนี่ที่ฝันตั้งแต่ต้องวด
ก็ฝันแต่ก็งวดวันพระครับ
ฝันวันพระว่าเห็นตัวเลขลอยอยู่
งวดวันพระครับ ครับ
อ่า ตรงพระประธานไง
ครับ
ตรงพระพุทธพระพุทธรูปตรงพระประธานไง
ครับ
ครับ แล้วก็ไอ้เจ็ดหาหนึ่งนี่
มาฝันเมื่อคืน มาฝันเมื่อคืนครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ฝันว่าคือมีจัดงานแต่ง
คือจัดงานแต่งนี่แหละ
งานใหญ่เห็นบ่
ครับงานใหญ่นี่แหละ
อ่า แล้วก็พ่อพระ
ครับแล้วก็มีครับมีบ่าวเฒ่าไทย
กับเด็กน้อย ถ่ายคลิปโอ้
ถ่ายคลิปพร้อมมานะ
โอ้ <chuckles>
เห็นพร้อมเด้
ค่ะ
เออเห็นบ่าวเฒ่าถ่ายคลิปพร้อม
ว่า ครับ
อืมก็เลยตีให้ห้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับ
อืมโอ้
จั่งใดคือตีเป็น ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะพ่อ
ผมตีน้ำผู้ชายกับ
ครับ
น้ำผู้หญิง
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตีพระพร้อมนะ
อ่า
ค่ะ
ผมอยู่ตีผู้ชายนั่นผู้ชายก็ตีหาไว้โลดนะพระก็เจ็ดผู้หญิง
ครับ อืม
ก็ไปในวงกลมผมตีใส่หนึ่งโลดเพราะมันมันเด็กหน่อยอยู่นะนะ
ครับ อืม
มันบ่ถึงกับ
ในวงกลมจะบ่เป็นเจ็ดห้าศูนย์บ่เพราะว่าเขาหามผู้ใส่
อืม
ผมก็ว่าอย่างสั่นน่ะเลยผมตีขึ้นไปผมว่ามันสิเป็นหนึ่งอะนะ
อ่า <laughs> อ่าเพราะว่าเพราะว่าตีนี่คือหนึ่งนี่เด็กน้อย
ครับ
ผู้ชายนี่หาแล้วผมว่านี่
ครับ
ช่างตีเจ็ดนี่เจ็ดนี่จะเป็นพระพระเป็นเจ็ด
เป็นพระเพราะว่ายืนเบิ่งกับผมนี่นะ
อืม ครับผม
เพราะว่าผู้ชายผู้นี้ก็ว่าให้เข้าไปอยู่แล้วนะก็ให้อยู่ข้างนอกว่าซั่น
อืม ครับ อืม
ผมก็เลย
แต่ว่าวงกลมนี่เห็นชัดว่าวงกลมนี่
เห็นชัดครับเป็นวงกลมมีไฟเลย
อ่า วงกลม อ่า
วงกลมจะ
อืม
มีไฟ
บ่เป็นศูนย์บ่พ่อ <laughs>
จักแล้ว <laughs> ผมก็เลยตีไปแบบนี้ครับ
<laughs>
ค่ะอืม
อ่า นะครับ
พ่อบ่ได้ตีใส่วงกลม
มันเลย
อืม
พ่อตีใส่แต่คน
บ่ครับ ครับ
เอานะครับ
ค่ะ
ผมตีใส่คนกระโดดเข้าไป
อืมกระโดดเข้าไปในวงกลมผมก็ย่านเข้าไปในวงกลมก็จะเป็นนี่แล้ว
ครับแต่คิด
ห้าเจ็ดศูนย์บ่หรือเจ็ดหนึ่งศูนย์บ่หรือจังไหนเพิ่นให้เด็กเพิ่นให้เด็กน้อยเข้าไปในวงกลมบ่
จังว่า ครับมันเข้าไปเองมันครับแต่ว่า
อ๋อครับ
มันบ่ให้ผู้ชายเข้าไป
ครับ
เด็กน้อยผู้นี้บ่ให้ผู้ชายเข้าไปเลย
บ่ให้ผู้ชายเข้าไป
แต่ว่าเป็นเป็นแฟนกันอยู่แต่ว่าเขาบ่ให้เข้าไปนะเขาจัดงานนะฝ่ายผู้หญิงเข้าไปก่อนมันกระโดดเข้าไปเจ้าห้ามเข้าว่าซั่น
อ่า ครับ อืม
อืม
ครับผม
ผู้หญิงนี่มีแต่เด็กน้อยบ่พ่อ
บ่ให้ผู้ชาย
หรือว่ามีผู้ใหญ่
เด็กน้อยผู้เดียว
โอ้ มีเด็กน้อยผู้เดียว ผู้หญิง
กับกับแฟนที่สิแต่งมาขอแต่งนี่แหละ
อืม
ผู้หนึงนี่เขาให้อยู่ข้างนอกว่าซั่น
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
เขากระโดดเข้าไปผู้เดียว
ครับ
มันก็ไปกดมันก็มีน้ำพุ่ง
อืม
อ้อมมันเลยนะ
อืม
ผมก็ว่า
แต่ว่าเห็นชัดนี่คือเห็นพระกับเด็กน้อย
ครับพระนี่อยู่กับผมอยู่ก็ยืนเบิ่งอยู่
ครับ ครับผม
เด็กน้อยมันเข้าไปแล้วก็
อืม
เป็นวงกลมมาอยู่นะมันก็เข้าไปผมว่ามันเป็นศูนย์มันเป็นไปบ่ได้นะผมตีเป็นหนึ่งไปเลยตีเป็นเด็กน้อยไปเลย
ครับผม อ่า ตีเป็นหนึ่งเลย มันมีน้ำพร้อมเนาะ
ครับ
อืม
ผมตีเป็นหนึ่งไปเลยเพราะว่ามันกดปุ่มมันมีน้ำขึ้นอ้อมมันนะ
อืม
ครับผม
ผมเลยตีเด็กน้อยเป็นหนึ่งไปเลย
อืม อืม
แต่ผู้ที่ตีแต่ว่าแต่ว่าผมตีเนี่ยผมตีเป็นหนึ่งไปเลย
ครับ <laughs> แฟนบ่ฝันบ่เงินนะ
เราฝันโอ้ยบางหนึ่งว่าจะให้แตกสามตัวกันกันผมบ่ขัดเราเราแตกสามตัวอีหลี
ครับ อ่า สร้างมาบอกผมเวยมาบอกผมแต่ย่ำย่ำมื้อเช้า
เราบ่ค่อยเว้าครับ
อืมครับผม
บ่ค่อยเว้า
อืมเพราะว่าตอนเช้าสร้างก็โทรมาหาผมอยู่เนาะ
ครับ
ได้คุยกับสร้างอยู่ผมก็
ผมก็เน้นหาหนึ่งผมมักแห้งหมู่หนึ่งนะผมมักมัก
อ่า ผมก็ไปโอ้สร้างมันโทรมากก็ได้
ครับ
<laughs> จาน
เราปัดบ่เว้า
เออ
เราบ่ค่อยเว้านะ
อืม ฝันบ่งวดเลย
เราฝันฝันเกี่ยวกับรถครับ
ฝันเกี่ยวกับรถ
แฟนนะ
ฝันไว้จังใด
เราฝันว่าเกี่ยวกับรถขึ้นแต่รถอยู่หันขั้นนี้แหละ
อืม
อ๋อ ทะเบียนรถพ่อก็สองแปด
แต่ สองแปดเราเน้นให้ผมนะสองแปดกับแปดสามเรากันเท่านั้น
งวดนี้ติ
ครับสองตัวเท่านั้น
อืม เลขแฟนสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
เราเน้นสองแปดเลย
เพิ่นฝันจังใดฝันเกี่ยวกับรถเนี่ย
เราฝันว่าขับรถเกี่ยวแต่ขับรถคันนี้เราอะ
อ่า
ยังเป็นมาได้ผมก็ไม่ได้ถามเราหลายนะเราคนบอกค่อย
สองแปดเพิ่นก็เพิ่นก็เลยก็คิดว่า
ให้เน้นสองแปดครับ
สองแปด
กันแปดสาม
กันแปดสามอืมอันนี้เลขแฟนเพิ่นได้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับเราให้
แล้วก็เลขสร้างก็จะให้แค่นี้เห็นบ่
ครับ
อืม
แต่ว่าเจ็ดหนึ่งเนี่ยผมให้เน้นล่างตัวเดียวเลยครับ
อ่าเจ็ดหนึ่งให้เน้นล่างเลย
ครับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้าเนี่ยให้เน้นล่าง
แต่ว่าเจ็ดห้าศูนย์นี่บ่เป็นไปบ่ได้
ครับเป็นไปบ่ได้
อ่าเอาห้าเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะเอาตามสร้างเพิ่นตีได้อพี่น้องเด้อหรือท่านผู้ชมตีว่าจังไดเพราะว่าช่างเพิ่นว่าเป็นวงกลมเนาะครับเขาเจ้าเฮ็ดเป็นวงกลมเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ อันนี้นะครับเนาะ
สองตัวนี้เน้นล่างเลยครับ
เจ็ดห้าบ่
เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งเน้นล่างไปเลยครับ
อืม เอานะครับผม
ส่วนนี้เอาบน
ครับ
เอาบนเป็นบนไปโหลดครับล่างเป็นล่างไปเลย
นะครับผม สามสิบ นะครับห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับห้าเจ็ดหนึ่งพี่น้อง เลขห้าเบาเท่าขึ้นเป็นหนึ่งสี่ อืมห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ อากะ
เก้าหก
อ่าเก้าหก
ครับ
เก้าหกนี่
เอาบนด้วยกันครับบนไปเลย
อ่าเก้าหกนี่เห็นรอยเป็นตัวได้อพี่น้องได้อ
ครับเห็นรอยเป็นตัวครับ
เห็นรอยเป็นตัวนะครับผม
แล้วแล้วก็หาหนึ่งแล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้นะลงล่างไปเลยครับ
เน้นล่างบ่
ครับเน้นล่างเลย
ครับผม อ่า เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งบ่ครับผม
ครับเน้นล่างไปเลย
เป็นเน้นล่างนะพี่น้อง เจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่ง นี่มีหาหนึ่ง นะครับ แฟนช่างนะครับ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าสองแปด
สองแปดเน้นตัวเดียว
กัน
กันแปดสาม
กันแปดสามเท่านั้น
ลดลดลงแต้มนึง
<laughs>
เตะเขาโก
อืม สองเจ็ดดีครับผู้บ่า <laughs> มักกี่ที่ผมก็ได้ ออกซะงวดนี้นะครับให้ได้เฮ
นี่มันจะเป็นรางตัวเดียวเลยเจ็ดหนึ่ง
นี่บ่ครับเน้นล่าง
เน้นล่าง
นี่บ่ครับ
ครับวงกลมตัวนี้เลย
วงกลมเลยเลย
ครับ
อืมภาษา
นะครับ
เดียวเลย
เพิ่นมักเจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งนะครับผมอืม
เน้นเลย
แฟนช่างเพิ่นเน้นสองแปด กันแปดสามแค่นี้
ครับ
นะครับเพิ่นก็ตัดในชุดหาเจ็ดหนึ่ง แต่บาวาบาวเถาว่าจังซี่นะครับ
เอาเราเต่าเปีย
บาวเถาว่าจะเป็น เอ่อ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าตีให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ามีวงกลมไหมพี่น้อง
ครับ
นะครับอันนี้
โดดเขาวงกลมอยู่สิแล้วเนี่ยครับ
อ่า ครับ
<laughs>
ถ้าผู้ใดมักด้วยท่านผู้ชมเด้อของช้างเพิ่นมีห้าเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้บ่าวเฒ่าอ่าเขียนแยกไว้ให้ซื้อนะครับเขียนแยกไว้ให้อันนี้ตัวที่บ่าวเฒ่าคิดว่านะครับเพิ่นตีเป็นวงกลมอ่าอันนี้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าตีให้เนาะครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่นสร้างเพิ่นตีมาแค่นี้เนาะครับห้าเจ็ดหนึ่งนะครับผมผู้ใดมักเจ็ดห้าศูนย์เพราะว่าบ่าวเฒ่าตีพระนะครับผมพระแล้วก็ผู้ชายแล้วก็วงกลมนะครับแต่มั่นใจมั่นใจนี่เลยบ่สร้าง
ครับ
อืมนะครับผมแต่ว่าถ้าสร้างเพิ่นตีแล้วแม่นเลยดิพี่น้อง
อืมมันใจแห้งเนี่ยบ่ต้องกลับพร้อมเลย
เจ็ดหนึ่งล่างเลย อ
อืมบ่ต้องกลับพื
ล่างตัวเดียว
ม
ร้อม
บ่ครับ
อืม
ค่ะ
โอ้
มัน
มักแห้ง
ครับ
ครับท่านผู้ชมอันนี้แฟนช่างนะพี่น้องเด้องวดที่แล้วคือว่าเพิ่นฝันได้ตัวใด
หัวก็ฝันว่าเห็นงูที่ว่ามันโดดบ้านเลขที่เขามาออกมานะบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ด
อ่า ครับ
มันมีเศษไม้กระเด็นเข้ามาเฮือนมานี่โอ่งแตกสองหน่วย
ครับ ครับ
เราก็ตีเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดสี่
ผมมาขัดเราว่าพาเราไปซื้ออยู่สรีทรัพย์อยู่นี่มันซื้อบ่ได้ในบ้านนะ
อ่า อืม
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าแล้วก็งวดที่แล้วแฟนเพิ่นฝันว่าบ่าวเฒ่า
ครับ
แม่นบ่
ว่าเลขสิหาม
อืม
ที่ว่าถือหามแล้วก็ว่าบ่าวเฒ่าสิเขา
อืม อืม
เราก็ว่าเลขบ่าวเฒ่าสิเขาแล้วนะ
อืม ครับเอา
เลขอยู่นำบ่าวเฒ่าว่าซั่น
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะแบบช่างทำห้องน้ำวัดป่า
คือที่เข้าอยู่แล้วครับงวดนี้นะว่าพลาดดอกมันพลาดหลายงวดแล้ว
<laughs> เพิ่นให้มาหางเดียวได้อพี่น้องนี่เพิ่นเขียนนี่ครับเพิ่นเขียนมาห้าเจ็ดหนึ่งนะครับโอ้ลายมืองามเลยสร้างก็ได้เจ็ดห้า
ครับ ผมให้กูบาจุดให้บางนึงนี่ครับบอกเล่าบางนึงนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อนึกว่าอยู่ครับโอ้ลายมือ
ลายมือผมบ่งามดอก
เออนี่ครับห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเก้าหกนี่ครับผมเน้นเจ็ดหนึ่งเน้นบอสัง
ครับ
เน้นเจ็ดหนึ่งเน้นล่างนะครับ
ล่าง ตัวเดียว
เม็ดเดียวอันนี้เบ้าเท่าตีด้วยครับเจ็ดห้าศูนย์นี่
ล่างเม็ดเดียวเลยครับ
ล่างเม็ดเดียวเน้นล่างคนว่าเจ็ดหากับเจ็ดหนึ่งมีโอกาสมาล่างนะครับแฟนช่างเน้นสองแปดกับแปดสามเอาขอบคุณสร้างนะครับผม
สวัสดีคร
ให้เฮงๆนะ
ั
ค่ะขอบคุณ
บให้แห้งๆ
สร้างเนาะ
ค่ะพ่อ
นะครับเด้อ เอฟซีทุกคนสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ